กราบสวัสดีชาว Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ โดยสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่มากกว่านะ เป็นการแนะนำให้วางแผนการสุ่มกาชาให้ดีๆ ต่อจากนี้เนื่องจากตัวที่จำเป็นเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็จะมาพูดถึงในเรื่องของตัวละคร META ในอนาคตด้วย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถามหากันนะครับผมว่าตัวละครไหนมันอยู่ยาวบ้าง ตัวละครไหนเนี่ยเราควรสุ่มควรเปลี่ยนบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ มีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับ นอกจากร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองแล้วนะ ร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วย หากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า PowerPay หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูทีม META กันเลยดีกว่าครับ แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะ เรื่องกระดูกฟิวชั่นผมจะไม่พูดถึงอย่างแน่นอนครับ เพราะว่ากระดูกฟิวชั่นชิ้นหนึ่งเนี่ยบางอันก็ตกอยู่ที่ 20,000 เพชรต่อชิ้น <laughs> ถ้าเกิดว่าใครมีก็แค่ damage แรงขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีมันเป็นผลมากไหมก็ไม่ได้เป็นผลครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะจัดก็คือตัวละคร 1 ตัวนะครับผมการันตีก็ 400 ใบแล้วสำหรับ SP นะพูดถึง SP แล้วก็การที่เราไปสุ่มถึงการันตี 400 ใบเราก็ได้กระดูกประจำตัวมา 2 ชิ้นแล้วก็โดยจิตเนี่ยก็หาฟรีได้นะผมจากกิจกรรมพยายามเล่นกิจกรรมก็ได้ตั๋วฟรีมาแล้ว แล้วก็ไปที่อะไรอีกนะกายแท้นะครับผมนี่แหละคือ 3 อย่างที่คุณเนี่ยจะต้องจัดเนาะส่วนพวกอย่างอื่นที่มันเป็นของแต่งแล้วแต่คุณเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าคุณมีงบคุณก็สุ่ม ถ้าเกิดว่าไม่มีงบ คุณก็ไม่ต้องสุ่มครับผมพยายามเอาตัวละคร META ให้ครบ สุ่มให้ได้การันตีทุกตู้ก็พอแล้วต้องพูดว่าการันตีเพราะว่าการันตีเนี่ยมันได้กระดูกประจำตัวทั้ง2ชิ้น เรามาดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวแรกเนี่ยจะเป็นน้องทัวบ้าหยุนครับในอนาคตเนี่ยถามว่ายังตก META เอ้ย ยังติด META ไหมนะครับผมต่อให้เอาซื้อขามาเนี่ยยังไม่ได้ทำให้ทัวบ้าหยุนเนี่ยตก META เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครตัวนี้ยังถือว่าใช้งานได้ดียันในอนาคต และตู้ตัวละครก็ไม่มี rerun ครับเพราะฉะนั้นไปหาเอาเอง <laughs> ส่วนกระดูกประจำตัวเนี่ยก็ค่อนข้างงานหยาบอยู่ครับเพราะว่าคุณจะต้องหาเอาเองทั้ง2ชิ้นเลยนะโอ้โห สำหรับมือใหม่เนี่ยรอเอาซื้อขาดีไหมเอาซื้อขาก็อีกนานเพราะฉะนั้นยังไงก็ใช้ตัวพยุนไปพลางๆก่อนละกันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปครับของแต่งเก็บอะไรได้เก็บครับ <laughs> เก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บพยายามเก็บตัวละครให้ครบดีกว่าเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ไปสุ่มการันตีตัวไหนบ้างตัวละครต่อจากนี้ไม่รู้ว่าในคลิปนี้ผมได้บอกไปยังว่าลมค่อนข้างแรงมากเลยนะถ้าเกิดว่ามีลมเข้าไมค์เนี่ยขออภัยครับเราก็มาดูกันที่เดือนมิถุนายนจริงๆมันเปลี่ยนเป็นเดือนกรกฎาคมนะอย่างที่ผมบอกไปว่าหลังจากที่เขามีการเปิดเซิร์ฟ global เนี่ยทำให้ตู้ตัวละครมันเลื่อนถัดไป1เดือนตอนนี้ถามว่ามันเลื่อนไป1เดือนมันมีผลไหมมีผลครับจากปกติเนี่ยตัวละครที่เขาเอาไว้ฉลองครบรอบ3ปีจะไม่ค่อยตรงเดือนใช่ไหมมักจะมาก่อนตอนนี้ถังซานเทพอาชูราฉลองครบรอบ3ปีเนี่ยคิดว่าน่าจะตรงเดือนแล้วครับเรามาดูกันที่เดือนมิถุนายนเป็นเดือนกรกฎาคมนะครับผมอันนี้มาแล้วปูกระบีตอนแรกบอกว่าจะเป็น6ปีกสุดท้ายก็ตามไต้หวันอยู่ดีนะครับผมก็คือตัวนี้ครับจะมาถามว่าดีไหมไม่ได้เป็นตัวละครที่ติด META แต่ ตัวละครตัวนี้ครับผมมีไอเทมวิญญาณไอเทมวิญญาณเนี่ยมันจะเป็นการเหมือน boost ID เราอ่ะมันไม่มีคำว่าตก meta หรอกครับมันทำงานอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นเนี่ยไอเทมชิ้นก่อนๆนะครับผมที่ว่าทะลวงตรงนี้ก็ประหยัดไส้กรอกตรงนี้ก็ได้ไส้กรอกเพิ่มขึ้นปัจจุบันยังได้ใช้ไหมมันใช้อยู่แล้วครับผมมันเป็นการ boost ID มันไม่ได้เหมือนกับตัวละครหรือไอเทมอื่นๆที่เราซื้อมาใช่ไหมบางครั้งพอใช้ไปนานๆมีของมาแทนที่ตก meta อันนี้ถามว่ามีตกไหมไม่ได้ตกครับผมเพราะว่ามันเป็นการยกระดับ ID มันไม่ได้แบบเป็นไอเทมที่เฮ้ยเราต้องเลือกอันใดอันหนึ่งที่เราจะต้องใช้ในการต่อสู้นะไม่ใช่นะครับผมอ่ะและทีนี้เราจะเก็บยังไงก็คือเราจะต้องใช้เพชรซื้อครับพอใช้เพชรซื้อเนี่ยอาวุธมันจะเป็นดาวม่วงใช่ไหมและดาวม่วงเนี่ยผมมีวิธีให้หนึ่งเลยคือคุณสุ่มจากตู้นี้สุ่มสัก120หรือ150นี่แหละผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนะมันจะได้สัก ดาวทองนะครับผมดาวทองไปดาวแดงเนี่ยก็สุ่มแน่นอนเลยครับตู้นี้สุ่ม300ใบเราจะได้ไอเทม1ดาวแดงเลยแต่ถามว่ามีวิธีอื่นไหมถ้าเกิดว่าคุณอยากประหยัดตั๋วเพราะว่าดูจากตู้ตัวละครในอนาคตเนี่ยมันน่าจะไม่ได้พัก <laughs> อันนี้ก็มีวิธีครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เงินครับผมนี่ตรงนี้ร้านค้าเพชรแล้วก็ไม่ใช่ร้านค้ากิฟบ็อกดิอ่ะตรงนี้ครับผมถ้าเกิดว่าใครเติมแพ็ครายเดือนตัว99กับ249ตัวนี้เนี่ยจะได้รับในทุกๆวันเนาะเดี๋ยวในอนาคตหลังจากไอเทมมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกซึ่งเก็บสะสมราวๆ 2-3 เดือนคุณไปดาวแดงได้ครับก็ค่อนข้างนานครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเสียเวลาอยากได้ตอนนี้เลยก็คือ <laughs> เราสุ่มครับผม300ใบลองดูนะครับผมว่าจะเอาทำสักดาวเหลืองดีไหมสุ่มสัก120ใบแล้วก็ค่อยไปต่อจากบัตรพาร์ทหรือว่าใครไม่อยากเติมบัตรพาร์ทก็จัดไปเลยครับผม300ใบอันนี้แล้วแต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันคุ้มค่ากว่าตัวละครอีกดังนั้นเราไปเดือนถัดไปกันดีกว่า6ปี SP นะครับผมเป็นตัวละคร meta ปัจจุบันถามว่าจำเป็นไหมเดือนถัดไปจาก6ปี SP เนี่ยก็จะเป็นถังห้าวแล้วดังนั้นผมไม่แนะนำดีกว่านะดังนั้นก็ไม่ต้องไปสุ่มมันแต่สิ่งที่จะต้องสุ่มคืออาวุธเทพของน้องครับเดี๋ยวตู้ตัวละครมานะครับผมพร้อมกายแท้เสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งนะครับผมก็น่าจะมีทางด้านของอาวุธเทพของน้องมาก็ซื้ออาวุธเทพมาแล้วก็ถามว่าควรสุ่มไหมอาวุธเทพในนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีเพชรก็สุ่มครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็เก็บไว้เฉยๆนะครับผมมันก็ยังแบบว่ามีผลลัพธ์เล็กๆน้อยๆที่จะเสริมให้ตัวละคร damage ของคุณที่คุณเนี่ยจะใช้เป็นตัวหลักในอนาคตได้เนาะดังนั้นอาวุธเทพของน้องเนี่ยแนะนำให้เก็บอยู่นะครับผมแล้วก็เก็บขนาดไหนนั้นขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณเนาะแล้วก็ต่อไปครับผมตัวละครปลายเดือนตัวนี้ก็ต้องมาจัดกันครับเป็นเทพสมุทรระดับ SP โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยตอนเข้าเซิร์ฟจีนใหม่ๆรู้สึกว่าไม่ติด meta เลยนะพี่อ้นก็บอกว่ามันเป็น bug แล้วก็แก้ bug เป็นที่เรียบร้อยก็ทำให้เทพสมุทรเนี่ยจะติด meta โดยส่วนตัวแล้วถามว่า เข้าเซิร์ฟไทยแล้วไอ้เทพสมุทรเนี่ยมันจะ bug ไหมผมคิดว่าไม่น่า bug เนาะทางด้านของเซิร์ฟจีนเนี่ยมันจะมีการอัปเดตแต่ละเดือนมั้งผมก็ไม่แน่ใจมันอัปเดตเร็วอยู่แต่ของเราเนี่ยมันแบบโอ้โหอัปเดตทีมันข้าม patch ไปไกลเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันจะเป็น patch ที่มีการแก้เทพสมุทรเนี่ย ให้หาย bug แล้วดังนั้นก็เทพสมุทร SP นะครับผมเป็นตัวละครที่ต้องจัดตัวละครเนี่ยก็ควรที่จะทำให้ไปถึง5ดาวแดงนะครับไม่ใช่แบบว่าทำดาวกระปีกระปอยตัวนี้2ดาวตัวนี้4ดาวอะไรเงี้ยทำให้มัน5ดาวไปก่อนนะครับผมตัวละครตัวนี้ใช้ได้ยาวอย่างแน่นอนนับไปดู1 2 3 4 5ผมการันตีให้เลยว่าเทพสมุทร SP เนี่ยอยู่ยาวกว่า5เดือนอย่างแน่นอนปัจจุบันยังไม่ได้ตก meta นะครับสำหรับเทพสมุทร SP แล้วก็ไปดูในเดือนถัดไปอันนี้ผมแนะนำว่าให้สุ่มครับโดยทีนี้มันจะเป็นทางเลือกระหว่าง สายค้อนกับสายปีกแล้วคุณจะเลือกสายไหนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ item มันจะมีการ boost สายปีกไปโดยเฉพาะ boost สายค้อนไปโดยเฉพาะใช่ไหมล่ะมันหนักไปด้านใดด้านหนึ่งโดยส่วนตัวแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะปั้น damage แค่ตัวเดียวให้มันสุดๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปทางด้านของสายค้อนมากกว่านะครับตั้งแต่เกมเปิดยันปัจจุบันแล้วก็คือสายค้อนเนี่ยมัน top tier อยู่แล้วครับผมแล้วก็เทพสมุทรถังซานเนี่ยเอ้ยไม่ดิเทพอาชูราถังซานเนี่ยมันก็คือสายค้อนด้วยนะอันนี้ไปต่อในอนาคตแต่ถ้าเกิดว่าใครมีงบหน่อยนะครับผมก็มาจัดตู้นี้และทีนี้แหละนะครับผม เราก็เอามาแทน damage อย่าง6ปีกเห็นไหมตอนนี้มีตัวแทนกี่ตัวแล้วเทพสมุทร SP แทนตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้แทนตัวนี้ และทีนี้ปีปิตงนะครับผม โดยตู้นี้เนี่ยจะสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาตัวอะไรแล้วเป็นตัวละคร SSR 1 ตัวแล้วก็ตัวละคร SP 1 ตัวโดยส่วนตัวแล้วผมแนะนำให้ข้ามไปเลยครับเพราะว่าปีปิตงเนี่ยกำลังจะตก meta เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะไปสุ่มนะครับผมใครที่คิดอยากจะสุ่มทางด้านของปีปิตงไม่ต้องสุ่มแล้วนะครับผมปีปิตงเนี่ยกำลังจะตายในช่วงนี้ดังนั้นตู้นี้เนี่ยถามว่ามีอะไรควรสุ่มไหมไม่มีเลยครับไม่มีอะไรควรสุ่มนะข้ามไปนะครับผมตอนนี้เราจะได้ปั้นไอเทพสมุทร SP นะครับผมถังห้าว SP และก็ต่อไปครับผมตัวละคร meta เป็นสาย support ไม่มีไม่ได้นะสำหรับนิ่งหลง SP ใครมีแล้วก็ยินดีด้วยนะครับผมจะได้ไม่ต้องเปลืองงบประมาณแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีก็ต้องจัดน้องครับผมนะ น้องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับกายแท้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วน้องหลงหลง SP เนี่ยคุ้มค่ากันอย่างแน่นอนครับและทีนี้จัดนิ่งหลงหลง SP มาแล้วเราจะมีงบประมาณไหมอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าไม่มีก็ข้ามเพราะว่าเราเอา damage ถังห้าวไปแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีนิ่งหลงหลง SP อยู่แล้วยังไงก็ควรที่จะจัดครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ผ่านได้หลาย content นะเป็นสายโจมตีเดียวเป็นเสียวอูอาชูล่าครับผมมาแป๊บเดียวแล้วก็กายแท้เขาก็จะมาเดี๋ยวนี้ตัวละครใหม่ๆนะครับผมขอบอกว่าการมาของเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้ติด meta เลยเขาจะต้องมีจิตเขาจะต้องมีกายแท้ก่อนโดยตัวละครตัวนี้ครับผมมาได้แป๊บเดียวเดี๋ยวกายแท้เขาก็มาตามนะสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วก็เราไปดูในเดือนถัดไปครับผมอันนี้ค่อนข้างหนักหน่อยสำหรับใครที่ไม่มีเซียนตาหลิวเซียนตาหลิว rerun มาพร้อมกายแท้นะครับผมตัวละครตัวนี้ยังติด meta ยาวๆอยู่ก็ไปจัดมาครับพร้อมกายแท้ส่วนสำหรับ น้องเซียวเซียวนะครับผมน้องเซียวเซียวนี่มาแทนปีปิตงโดยสมบูรณ์ครับผมเพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละนะทีนี้เราก็จะได้แล้วทัวปยุนนะครับผมเริ่มเก็บตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยเนื่องจากมันเป็นตัวละครระดับ SSR เนาะปั้นได้เลยครับไม่ตก meta ยาวแน่นอนกว่าจะถึง3ปีก็คือเดือนเมษาใช่ไหมผมรับประกันเลยตัวละครตัวแรกครับทัวปยุนคุณปั้นตอนนี้ให้มันถึง5ดาวคุ้มค่าไหม ผมให้สูงสุดตอนนี้ฉลองครบรอบ3ปีปัจจุบันน้องยังไม่ได้ตก meta เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ปั้น5ดาวคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับถึงแม้จะเป็นตัวละครระดับ SSR ต่อไปนะครับผมเซียนต้าหลิวอันนี้ลองคิดเอากันแล้วกันนะครับผมฉลองครบรอบ3ปีเดือนเมษาปัจจุบันยังติด meta นะครับไม่รู้ว่าเซียนต้าหลิวเนี่ยจะกลับมา rerun ไวหรือว่าช้าแค่ไหนให้คุณเนี่ยลองพิจารณาว่าคุณปั้นตอนนั้นเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับนิ่งหลงหลงปัจจุบันก็ยังติด meta แล้วก็ต่อไปครับอันนี้เปลี่ยนเป็นเทพสมุทรอันนี้เปลี่ยนเป็นเซียวเซียวอันนี้เปลี่ยนเป็นถังห้าวปัจจุบันกำลังจะเปลี่ยนเป็นถังซานอาชูรานะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าของแต่งแต่ละอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีงบคุณก็ไปจัดถ้าเกิดว่าคุณไม่มีงบคุณก็ไม่ต้องไปจัดครับผมแค่นั้นเองส่วนอาวุธเทพนะครับผมที่มันมาล่ะอาวุธเทพมันแค่1,000 เพชรเองครับไปซื้อมาแล้วก็เราควรจัด artifact นะครับผมใส่แบบนี้ไหมนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมีงบคุณก็ไปซื้อเสริมครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีงบคุณก็ใช้แบบอาวุธเทพเปล่าๆนะครับผมมันก็มีคุณสมบัติให้อยู่แล้วเนาะโดยอาวุธเทพในอนาคตมีตัวไหนบ้างที่จะมีก็ เดี๋ยวนะพี่อ้นเคยส่งอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพี่อ้นใน Discord กันนะครับ นี่ก็คือเป็นทีมปัจจุบันนะที่ผมบอกไปปีปิตงถูกแทนครับอันนี้ทัวไปหยุนไม่ถูกแทนครับอันนี้ฉลองครบรอบ3ปีแล้วนะเป็นเซียนต้าหลิวครับผมแล้วก็เทพสมุทรแล้วก็นิ่งหลงหลง ยังอยู่ปกตินะครับผมเห็นไหมตามนี้แล้วก็ถังซานเทพอาชูราแล้วถามว่าถังซานเทพอาชูราตอนนี้แทนถังห้าวได้หรือยังนะครับผมพี่อ้นก็ยังปั้นไม่เสร็จแต่ว่า damage ใกล้เคียงกันมากแล้วนะครับผมในตอนนี้เนาะรอดูตอนปั้นเสร็จกันแล้วกันทางด้านของกายแท้อะไรเนี่ยดาวสัก3ดาวแล้วก็จริงๆผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูอะไรนะอาวุธเทพใช่ไหมปัจจุบันมีอาวุธเทพอะไรบ้างนี่นะครับผมมีอาวุธเทพ6ปีกนะครับผมปัจจุบันได้ใช้ไหมได้ใช้ยาวจนถึง3ปีจนกว่าถังซานเทพอาชูราจะมาจะมีอาวุธเทพประจำตัวของเขาเองนะครับผมอาวุธเทพอาชูรานะแล้วก็ artifact นิ่งหลงนะครับผม artifact นิ่งหลงเนี่ยเป็นการทำงานอยู่เบื้องหลังครับเพราะฉะนั้นจะเชื่อมกับหลงหลงอยู่แล้วอันนี้ได้ใช้ครับ เทพสมุทรอันนี้ก็เทพสมุทรได้ใช้ครับผมเพราะว่ามันเป็นการทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับผมพอๆกับไออาวุธเทพนิ่งหลง จะมีอยู่กี่ชิ้นนะ3ชิ้นนะครับผมใช้ยาวจนถึงการันตีเลยฉลองครบรอบ3ปีครับผม นั่นก็คือเดือนเมษาปีหน้าโอ้โหใช้ได้ยาวอยู่พอตัวอย่างที่ผมบอกไปครับตัวละครแต่ละตัวที่ผมพูดไปต่อจากนี้ผมการันตีให้เลยว่าอยู่ยาวจนไปถึงฉลองครบรอบ3ปีนั่นก็คือเดือนเมษากันอย่างแน่นอนลองวางแผนการจัดสุ่มกาชาดีๆเพราะสิ่งที่ผมพูดไปมันอาจจะดูไม่ได้เยอะแต่ตัวละคร1ตัวใช้การสุ่ม400ใบแล้วตัวละครมันมาในทุกๆเดือน <laughs> <laughs> คุณจะวางแผนตั๋วกาชายังไงนะครับผมก็พยายามบริหารให้ดีๆ ส่วนก่อนที่จะปิดคลิปผมขอแนะนำอะไรอีกสักนิดหน่อยก็แล้วกันศึกวิญญาจารย์นะครับผมในช่วงเฟสที่2เนี่ยทุกครั้งมันจะมีไอ สังเวียนปะทะหรืออะไรวะสังเวียนปะทะแหละเนาะโดยสังเวียนปะทะเนี่ยให้ทุกคนไปทำการตีนะครับใช้เพชรซื้อเท่าไหร่นะ1ใบมันเท่ากับ200ใช่ไหมคุณแค่เล่นแบบให้ถึง6ตา6ตานี่คุณคืนทุนนะครับผมแล้วคุณก็ได้ตั๋วมาเพิ่มนะครับผมแล้วก็ได้เพชรเนี่ยไปเล่นอีกตาแต่ถ้าเอาจริงผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยควรชนะเกิน3ตา3ตานี่คือยังไงก็คุ้มครับเหมือนกับว่าเราเอาเพชรไปซื้อตั๋วแต่ถ้า6ตาเนี่ยเราได้ฟรีและตั๋วนะครับผมแต่ถ้าเกิน6ตาขึ้นไปก็คือกำไรได้ทั้งเพชรได้ทั้งตั๋วฟรีคุ้มกันอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือการหาตั๋วอีกอย่างหนึ่งสำหรับส่วนตัวของผมนะมีอะไรอีกแล้วก็มีอีกนะครับผมเวลาตัวละครใหม่เข้าอ่ะทุกคนควรดองเพชรไว้ ขั้นต่ำอ่ะอยู่ที่ประมาณ10,000เพชรเถอะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีแพ็คมาขายครับผมตั๋วเนี่ย500 600เพชรอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็ได้ถึง10ตั๋วถามว่ามันคุ้มมากไหม1ตั๋วมันเท่ากับเนี่ยเกือบ200เพชรแต่มันมาขายแค่600ได้10ตั๋วก็เท่ากับว่าตั๋วหนึ่งเนี่ยมันราคาหักไปครึ่งหนึ่งเลยนะยังไงก็คุ้มครับผมแล้วคิดเอา600 600เท่าไหร่นะ10วันใช่ไหมยังไงเราก็ควรเตรียมไว้สัก10,000กว่าๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ทำตามนี้เนี่ยอาจจะตั๋วไม่พอก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวละคร SP เนี่ยเรามาเลื่อนดูสิ่งที่เราต้องสุ่มเนี่ยก็คือ300 400 400 400 400 300จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็400จริงๆเกินด้วยนะไอ้พวกที่ผมเนี่ยวงไว้วงแบบไหนนะ มาพร้อมกายแท้ใช่ไหมวงไปสีฟ้านี่มันจะแพงกว่าตัวละครปกตินะครับเพราะว่ามันกลับมาพร้อมกายแท้กายแท้ก็อยู่ราวๆประมาณ120ดังนั้นเตรียมไว้ประมาณ500ตั๋วหนัก <laughs> หนักนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจนะสำหรับใครที่ เป็นผู้เล่นใหม่ว่าเฮ้ยกระดูกฟิวชั่นจำเป็นไหมเอาทางด้านของตัวละครให้รอดก่อนครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงประมาณเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You still you're on my way fuck you bitch มาทีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะ